เออข้าวหักก็มีได้กิน เขาบอกว่าข้าวหักโลละ12 บาทว่าซั่น
อยู่ไหน
เอออันนี้ ก็ต้มให้มันกินโลดบ่ต้องเอาข้าวหักดอก
บ้านี่
มันหลาย
ต้มข้าวก็ต้องซื้อข้าวหักให้มันละวะ
ข้าวหักโลละ12 บาทว่าซั่นเขาบอกแล้ว
อืม อืม แล้วซื้ออยู่ไหนล่ะ
อยู่โรงสีเขานี่ล่ะทางออกไปตลาด
<laughs> จะรู้จักไหมชื่อเราสีอะไร
โรงสีเฮียแดงอยู่ใกล้ๆกับอัน เคยเห็นสวนทานตะวันเก่าบ่
อ๋อก่อนถึงแก้งคอนะก่อนเข้าแก้งคอนะ
เออ เออที่มันมีโรงสีเฮียแดงน่ะ
อ๋อ
เข้าไปหันล่ะเข้าไปหันล่ะเพราะว่าเขารู้จักเขาอยู่
มันติดถนนเลยไม่ใช่เหรอเฮียเด
ถนนใหญ่แต่ว่าเข้าไปในซอยหน่อยหนึ่ง
เออ
บ้านโรงสีเขาอยู่ เยื้องๆไปซ้ายมือ
นี่ครับแม่สีข้าวไว้ให้
อันนี้ก็ต้มให้มันได้ดอกนี้ หลายโพด
สองกระสอบเลยเหรอคือหลายแถะ
70 กิโลเลยนะ
ป้าด
ได้กินคุ้ม3 เดือนพู้นแหล้ว
ช่วงที่แม่ไม่อยู่
70 กิโล ถ้าเรากินบ่ทันมันสิเป็นหนอนเด้เก่ง
เอ้าทำไมอ่ะ
มันเป็นหนอนอีหลีเด้อข้าวสารน่ะถ้าเราสีไว้โดนมันเป็นหนอน
แล้วอยู่ในยุ้งข้าวล่ะ
อันนั้นเรายังบ่ได้สีมันก็บ่เป็น
อ๋อไม่เป็นไร นี่
อันนี้ถ้าเราสีแล้วมันเป็นหนอนแต่ว่า
แล้วนี่โลเท่าไหร่ <laughs> โลกี่บาท
บ่รู้จักบาท
บอลโลจังหวะทุกคนเนี่ยนะครับ แม่ให้ข้าวไปกินตลอดเลยแล้วแม่ก็ไม่เคยเอาเงินเลยทุกคนดู แม่เอาข้าวให้ทุกรอบอันนี้แม่จะบินไป2 เดือนแม่ก็เลยจะเอาข้าวไว้ให้เนี้ยเก่งก็กินข้าวแม่หอยนี่แหละ ตั้งแต่มาอยู่นี่กินข้าวแม่ ทุกรอบเลยนะครับ
บ่กินข้าวสิกินหยังเนาะคนมันก็กินข้าวตั่ว
<laughs> อืม
ไปไสมันก็กินข้าวเดะล่ะ
ปกติเขาก็ขายโลกันเท่าไหร่ข้าว
อันข้าว
ข้าวเจ้า
เปียก ก็ข้าวเปลือกก็โลละ15 บาท
15 บาทแล้วแต่ว่าข้าวเจ้าก็ขึ้นอยู่กับชนิดข้าวใช่ไหมเออ
อืมอันนี้ข้าวเราเป็นข้าวมะลิใหญ่
อืม
ก็เขาก็ตีรวมเบิดล่ะเก่งข้าวมะลิข้าวว่าแต่เป็นข้าวเจ้าเขาก็ตีรวมเป็นข้าวมะลิหมดนั่นแหละ
อืมอืม อืม ไปกินคนน้ำหวานนะซื้อน้ำหวานมาให้กิน
อัน
ซื้อน้ำหวานมาแลกกับข้าวสาร70 กิโล <laughs>
แม่แฮ่งมักเด้อน้ำหวานน่ะเอาโคราชเธอออกมาหยังโคราช
เอาคนละออกมาต้อนรับนะ
เสียดายเสียดายงานนั่นเสียดายงาน
เออ เออเสียดายงาน
เสียดายอะ
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้าง
บ่เฮ็ดหยัง
<laughs> วันนี้แม่ไม่ทำอะไรจ้ะ
โอ๊ยมีไข่มุกด้วยเอออร่อย
ฝนตก อืมมีไข่มุกด้วย
ถ้ามีไข่มุกอร่อย อือ
มีแต่คนเขาเป็นห่วงกินยากินผงนาโน <laughs>
ก็บ่แม่นเก่ง มื้อนั้นแม่หนหวยแม่บ่เป็นตาอยู่เดะ
อืม
มันป่วนปั่นอยู่ในท้องเนาะ
อืมอืมอืม
แม่ว่า เกิดมาบ่เคยเป็นจักเที่ยแบบนอนอยู่ก็ เป็นหนหวยเป็น
เป็นไร
เหงื่อออกเต็มตนเต็มตัวนั่นน่ะคือมันผิดปกติแล้วแม่ไปนอนอยู่โรงบาลแม่ก็
เออ อืม
โอ๊ยนี่ติเขาสิตายเขาเป็นแบบนี้ติว่าซั้นว่าแบบ
อุ๊ยเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันหนหวยแม่เก่งมันนอนอยู่ซื่อก็เป็น ออกร้อนนำตัวนำหยังแหม เพิ่นว่า อั่น FC เราว่าลูกสาวเราว่า ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือจะขำดีว่าซั้นว่า
เออ ไม่รู้สงสารหรือจะขำดี <laughs> ใช้อันนี้จ้ะ กินผงนาโน อะไร
ไปหาของให้กิน
<laughs> หาข้าวให้กินอย่างเงี้ย นี่นะครับ
ทนไม่ได้ต้องหา
หยุดนี่น้อง น้องโจน น้องโจนแล้วก็น้องโคล่าน้องกาแฟนะนอนอยู่ข้างใน น้อง นำโชคเมื่อกี้เมี้ยวเมี้ยวอยู่ไปไหนแล้วไม่รู้ อ๋อเขานอน นี่ครับ
น้ำตู้
คือ
อาพี่จนเนี่ยเขาอยากกินแตง ต้องฟานแตง
รู้ได้ไงว่าเขาอยากกินแตง
เขากินแตงค่ะ เอาค่ะ นั่นไงมันก็กินไง
อ๋อให้อะไรก็กินเนาะ
เขากินแตง
รากงอกหรือยังดูหน่อย <laughs> กินผง กินผงปุ๋ยลงไปเนี่ย เฮ้ยดีนะมันไม่อันตรายแบบถึงชีวิต
ถ้าเป็นยาอันตราย
อืมอืม
แต่อันนี้มันเป็นปุ๋ยแต่ว่า
ใครมาแม่
น้ำเขามาส่งน้ำ
เขามาส่งน้ำ
ไม่เกี่ยวกับน้ำเจ้าน่ะ
อ๋อ
แต่มันก็เป็นหนหวยนี่แหละเก่ง
อืม
ช่วงที่แม่ขมุกขนุมนี่ดิ
อืม ลองกินอีกรอบได้ไหม
รู้เลยไปกินอีหยัง แม่เขาบอกแกว่าซื้อยามันซื้ออีหยังยานะ
เออ
ต้าเตอร์อะไรนะเนตตาหรืออะไร
เออเอสตาอะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยไป search ดูเออมันเป็นยาผงปุ๋ยนาโนจริง
ถ้ามัน เป็นยาพิษมันจะแม่ตาย
อืม
อันนี้มันเป็นปุ๋ยแต่ว่าก็ทรมานเนาะมันเข้าไปในร่างกาย
มันก็ มันก็ไม่ใช่ยาที่ทนกินอยู่แล้วอ่ะมันก็ทำให้เราอ้วกเอาอะไรออกมาเนาะ
แม่ก็สิฮาก แม่ก็เจ็บท้องนอนอยู่กับบีเจ็บขึ้น
อืม
รู้สาเหตุแล้ว
อืม บอกพ่ออย่าง
บอกให้เขาด่า
<chuckles> เฮ้ย
บ่แม่ แม่ก็ว่าแม่นนั่นเนาะแม่ก็จับมาใส่เนาะ
เออ
แม่ก็ว่ามันยาที่แม่เคยกินเนาะ
เออ มันเป็นแคปซูลสีดำเนาะ โอ้ยเนาะ นี่นะครับ